ครับต่อไปเราจะมาดู วิธีขึ้นโครงสร้างนะครับ เป็นเหมือนที่ผมทำงานทุกวันนะฮะ โครงสร้างขึ้นแบบไหนนะฮะมันก็จะ เหมือนกับ ทั่วไปนะมันแบบทั่วไป แต่ว่าผมจะขึ้น 3D เลยนะฮะเพราะว่าจะไอ้ที่ผมเขียนเส้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นล่างเฉยๆนะครับ จริงแล้วผมเขียนเส้นไม่กี่ครั้งเองนะหรือ เขียนแค่เส้นล่างแล้วก็ไปเส้น center line ตอนที่มันจบแล้วนะแต่ตอนขึ้นรูป 3D จะสังเกตว่าผมจะไม่ค่อยได้เขียนนะ แล้วงานที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันจะเป็นซ้ำๆเดิมๆนะครับจะเป็นเหล็กโปรไฟล์เหล็กเรียกอะไรเหล็กพวกเพชรบีมพวก เหล็กเรียกเหล็กโปรไฟล์นะฮะทั่วไปผมก็จะมี Dynamic Block นะฮะเพราะผมทำบ่อยนะฮะผมจะได้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะที่เขาให้มานะครับ นะครับ คือตัวนี้นะฮะผมจะมีบล็อกผมไปเลยนะผมจะเก็บไว้เลยนะครับผมจะใช้ทุกวันนะครับโอเคนะฮะผมจะเปิดไฟล์มาใหม่ที่ผมจะเริ่มเขียนนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่รู้เขียนโครงสร้างตัวไหนผมก็จะเดาเอาไปแล้วกันนะฮะ ผมไม่มีสคริปต์ไม่มีแบบอยู่ในใจนะครับก็เขียนสดกันเลยแล้วกันนะฮะ จริงๆไอ้ตัว AutoCAD เนี่ยฮะมัน อธิบายว่ามันกว้างมากนะครับ ซึ่งมัน คนที่จะเอาไปใช้เนี่ยจะใช้ยังไงก็ได้ถ้าเข้าใจนะฮะแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่ มองข้ามมันไปนะครับ ก็จะไปเห็นโปรแกรมตัวอื่นที่ว่ามันเขียนง่ายหรือ ใช้งานได้ดีกว่าหรือคิดว่านะแต่พอเข้าไปจับจริงๆมันใช้ยากนะฮะหรือพอทำเป็นแล้วนะครับเอาเหมือนยกตัวอย่างเหมือนที่ผมเคยเรียนนะฮะ SolidWorks นี่ผมก็เคยเรียนนะครับ แต่พอเอามาใช้งานจริงมันใช้งานมันไม่เหมาะสมกับงานโครงสร้างแบบผมนะฮะผมก็เลยต้องกลับย้อนเข้าไปหา AutoCAD เหมือนเดิมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราไปทำงานที่บริษัทนะฮะ ไองานเล็กๆแบบนี้ ซึ่งปีหนึ่งมันอาจจะไม่กี่งานนะครับ กับค่าตัวโปรแกรมมันเองอะฮะซึ่งมันหลายแสนบาทนะครับ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มทุนใช่ไหมครับที่บริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งจะซื้อมาใช้ใช่ไหมครับ จริงๆว่าทำไม AutoCAD มันถึงยังอยู่มันยังไม่ตายใช่ไหมฮะ AutoCAD อยู่มานานมากนะครับผมใช้ตั้งแต่ R12 R13 นะที่อาจารย์ผมสอนมานะครับแต่ช่วงนั้นก็ R13 ก็เขียน 3D นะฮะผมก็เริ่มเขียน 3D ตั้งแต่ตอนนั้นนะผมก็โดนบังคับ ให้เรียนนะครับ ผมอาจารย์นี่ก็โหดมากกันฮะแต่วันนี้ผมก็ยังไม่ลืมคุณท่านนะครับ ผมก็เลย จะสอนให้กับน้องๆนะฮะว่าผม ติดคำสัญญานะฮะใช้หนี้เป็นคุณ <laughs> ก็คือแกบอกว่าผมเรียนฟรีนะฮะ ผมไม่ได้เสียตังค์เรียน ถ้าจงรักไปทำงานแล้ว ก็ต้องสอนคนอื่น ให้เข้าใจเหมือนที่ผมสอนจงรักนะฮะ นั่นแหละครับมันเป็น คำสัญญาเป็นบุญคุณกันนะครับผมก็เลยเอ๊ะเราว่างอยู่เรา ลองสอนเด็กๆเพราะว่าผมเห็นเด็กรุ่นใหม่นะฮะใช้ CAD ไม่เป็นนะครับเด็กฝึกงานเด็กที่มาทำงานใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ที่ AutoCAD มันยังไม่ตายไปนะครับเพราะว่าหนึ่ง คนที่เป็นผู้จัดการหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยซึ่งคนโบราณคนที่มีอายุมากแล้วนะฮะเขาก็จะใช้โปรแกรมรุ่นใหม่ใหม่ๆไม่เป็นนะฮะ ซึ่งเขาจะซื้อ SolidWorks หรือว่าซื้อตัวไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้อง generate ให้มันเป็น AutoCAD เพื่อให้เขาเปิดและเช็คดูนะซึ่งเขาไม่ไว้ใจเรานะฮะว่าเราทำที่เราเขียนแบบมันถูกหรือเปล่านะเขาจะเปิดเองเขาก็เปิดไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็จะ generate ออกไปเป็น AutoCAD เป็นไฟล์ DWG เพื่อให้เขาเปิดเช็คก่อนอยู่ดีนะฮะไม่งั้นต้องพิมพ์ไฟล์พิมพ์แบบไป แต่ผู้จัดการรุ่นเก่าหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยฮะเขาจะ ไม่ยอมฮะเขาจะไม่ยอมพลาดแน่ๆฮะพวกชิ้นงานที่มันจะหลุดไปหาลูกค้า หรือว่ารายละเอียด detail ต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้น AutoCAD เลยมันยังอยู่กับเราทุกวันนี้ฮะผมก็เลยว่า AutoCAD เนี่ยมันมีทุกโรงงานนะครับเพราะมันไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ เราต้องเค้นเอาความสามารถของมันนะครับมาใช้นะครับเพราะเราจะมองข้ามมันไปนะครับ ทีนี้ ผมจะอธิบายที่ว่าคนยังไม่เข้าใจนะฮะหรือว่าเข้าใจยังไม่ดีพอนะฮะลองดูนะฮะนี่ผมจะลองขึ้นรูป 3D ที่ผมทำงานอยู่นะครับโอเคนะฮะ ซึ่งผมจะไม่เขียนรูปพวก โปรไฟล์ฮะเหล็กโปรไฟล์พวกนี้ผมจะก็ copy นะฮะ copy พวก dynamic box ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ top view นะครับtop view เนี่ยผมก็วางเลยนะฮะวางปุ๊บ ผมจะเลือกนะฮะว่าผมจะทำคอลัมน์นะฮะคอลัมน์เท่าไหร่ดีครับ150 150เนาะตรงนี้ beam ครับผมระเบิดเลยฮะระเบิด dynamic box ผมภาษาก่อนนะครับ ระเบิด dynamic box x enter นะแล้วก็ลบในจุดๆเนี่ยฮะออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เส้นมันแตกอยู่เป็นลายนะฮะทีนี้ผมก็ต้องปรับให้มันเป็น polyline นะครับ ผมก็ J join enter ครับ join ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาตะข่ายออกนิดนึง F7 นะครับ ผมตาลายตาไม่ดีครับ โอเค move ออกมาจากไอตัวแกน x แกน y นี่นิดนึงฮะมันอยู่ใกล้กันไปแล้วผมก็ move m enter นะ ตัวนี้มันเป็น polyline แล้วนะผมก็ rotate ผมจะเอาเป็นแนวยาวเนาะ rotate 90 องศา ฮะ เห็นเพจตีนเสาขึ้นมานะครับ เพจตีนเสานะครับ อันนี้มันจะเป็น 2 มิติอยู่นะครับ offset นะครับผม offset 35 off นะฮะ offset offset ไป offset อีก 25 enter นะ offset ไปเจาะรูนะครับเห็นรูนะฮะปึ๊บ enter 18นะครับ mirror นะฮะคำสั่ง 2D นะครับ แล้วก็ F8 ให้มันแกนตรงนะฮะ F8 ปั๊บแล้วก็ mirror ฝั่งนี้อีกนะฮะ จะสังเกตได้ว่าผมจะเขียนเส้นล่างแล้วผมก็ลบตลอดนะครับ เนี่ยมันเป็น 2 มิตินะฮะ ครับเอาละฮะผมจะยืดเส้นนะครับโอเค extrude นะครับคำสั่งพื้นฐานมีไม่กี่คำสั่งนะฮะ extrude ext ยืดไปเลยนะครับ ยืดไปเลยเดี๋ยวผมยืดไปก่อนนะยืดไปที่ 3 เมตรนะฮะ3,000นะครับ enter แล้วก็ยืดไอตัวเพจนะฮะ extrude แค่หนึ่ง extrude เพจตัวนี้นะฮะ extrude ลงไปข้างล่างนะครับ16 มิลนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้เจาะใช่ไหมครับเพราะผม extrude พร้อมกันใช่ไหมครับ โอเคผมจะเจาะผมจะ subtract นะคำสั่งมีไม่กี่คำสั่งนะครับsubtract ตัดรูที่เป็นสุดที่นี้ออกเห็นไหมครับ ไปดูภาพด้านหน้า ดูตีนเสาที่ว่ามันเกินไหมโอเคนะฮะ เปลี่ยนสีนิดนึงครับ ครับ ไงต่อนะเสามีกี่ต้นเสามี4ต้นนะฮะ copy นะครับเท่าไหร่ดี หรือ ยังไม่ copy ไปก็ได้นะผมจะแต่งเสาให้เรียบร้อยก่อนนะเพราะว่าจะต้องใส่ strip planer ทีนี้ผมจะเขียน ลายเพิ่มกับแบบ ตัว 3D ฮะ ผมจะไม่นิยมเขียนเส้นไปในตัว 3D เลยนะครับชิ้นงานครับผมจะ flat shot ก่อนครับ FL นะฮะ เพื่อมาเป็นเส้นล่างนะฮะเพื่อมาเป็นเส้นล่างครับปึ๊บขึ้นมานะครับ เนี่ยผมก็ทำเส้นล่าง ผมจะเส้นล่างขึ้นมาก่อนนะครับ25นะฮะ แล้วก็ polyline PL นะครับ ลากนะจะลาก ดิบนะ โอเคผมได้แล้วผม copy ไปฮะ move ไปนะครับ move มุมนี้ไปหามุมนี้นะฮะ แต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยปรับกันอีกทีครับลบครับ ลบตัวเส้นล่างนะ extrude นะครับ extrude ไป9มิลฮะ enter นะครับลองมาดูกันว่า top view นะครับว่าตอนนี้มันอยู่ที่ center ตีนเสาหรือเปล่านะครับ center เห็นไหมฮะมันอยู่ริมบน ผม DI นะครับเช็คบรรทัดกัน distance นะฮะจากตรงนี้มาถึง center นี้เท่าไหร่ ผมจะไม่ move นะผมจะไม่ move นี่เพราะว่าเสานี่มันยาวนะฮะถ้าเผื่อผม move ตอนนี้มันอยู่ปลายเสาทันทีนะครับผมจะใช้คำสั่ง distance นะฮะ y นะฮะแกน y 130.5 ผมก็จะ move ออกมา 130.5 เห็นไหมครับ เอาสองฝั่ง mirror mi นะครับตรงนี้ จุด center จุดตัดนะครับโอเค มาดูด้านหน้ากันเห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็น 3D แล้วนะครับ 3D ละครับอีกชุดหนึ่งครับอยู่เพจอยู่ไส้บีมด้วยนะ เป็นด้านข้างนะครับ FL นะครับ มาเส้นล่างมาครับ เส้นล่างมาขีดต่อนี่เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เอาไว้เชื่อมนิดนึงเข้าไป10 มิล แล้วก็ โอเคครับผมก็จะเส้น มีขอบ beam พอดีนะฮะ ใส่ beam C close นะฮะ move ไปนะครับ move ไปวางที่ center plate นี้โอเคนะฮะไปแล้วลบทิ้งนะครับ extrude เท่าไหร่9มิลครับ enter ไปดู top view นะครับ เห็นฮะ ตัวนี้อยู่ที่เหมือนเดิมนะผมก็ di distance มาที่ center นะครับเท่าไหร่ครับ x นะครับตัวนี้ 139.5 ผมก็ move ไปนะครับ 139.5 เห็นไหมผมจะไม่จับฮะผมไม่จับจากมุมนี้ไว้มุมนี้จาก center ของตัวนี้ไว้ center นี้ผมจะไม่จับผมจะใช้วิธีการ move แล้วใส่ตัวเลขเอานะฮะ เห็นไหมครับ โอเคลองมาดูซิเห็นไหมครับตีนเพจผมเสร็จแล้วนะครับ ครับ โอเคผมจะ copy เสาละนะ copy เสาก่อน ครับ เท่าไหร่3 เมตรแล้วกันเนาะ ตัวอย่างนะครับ10 ร้อยพัน3 เมตรโอเค ได้เสา2ต้นแล้วนะฮะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไอตัว beam นี่เท่าไหร่เสา150ใช่ไหมครับผมไปเอา dynamic box มาอีกรอบหนึ่ง copy นะฮะมาที่หน้า ด้านข้างนะครับเสามันเรียงกันอยู่นะฮะเอาเฉดสีออกครับ Ctrl V ฮะ อะไรที่มัน150กับจากหน้าเสานะครับอะไรที่มัน150จากหน้าเสา200คูณ150หรือเปล่าโอเคลองดูแล้วกันฮะ200คูณ150แล้ว explode ระเบิดครับ ลบจุดออกฮะแล้วก็จอยเส้นนะครับจอยครับเห็นไหมครับ เอาสูงจากพื้นเท่าไหร่ครับนะครับจากตีนเพจเลยนะฮะ move ไปนี่ก่อนนะครับแล้วก็ move ขึ้นไปฮะ สูงจากพื้น3 250 250ครับอยู่นี้นะฮะนี่เป็นเส้น มันอยู่เสาไหนก็ไม่รู้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยตัดกันทีหลังครับผมจะให้มันเลยไปก็ได้นะฮะตัวนี้ โอเคครับผม extrude นะฮะเอาวิวนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปวิวด้านหน้าไอวิวด้านข้างก็ได้นะ extrude ตรงนี้นะฮะ ext 6,000ใส่เลขขยายก่อนเลยนะฮะ6,000 enter ปั๊บนะฮะเราไปดูวิวด้านหน้าครับ6,000 6,000แล้วทำไงผมสไลด์ครับมีดตัดครับมีดตัดปั๊บ ตัด ตัด เห็นไหมครับ ได้ละ คานใช่ไหมครับ ยึดยังไงครับใช่ไหมครับ ยึดยังไงผมทำหูช้างยึดนะครับFL flat shot เหมือนเดิมครับใช้บ่อยมากฮะใช้บ่อยมาก จากขอบนี้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวนะครับผมจะทำรูน็อกดาวน์นะครับ 40 โอเคเจาะรูกันนะครับ เข้านะฮะ เขียน นี่คือเส้นล่างนะทุกครั้งที่ผมทำคือผมจะเขียนด้านนอกนะเข้าใจไหมไม่งงนะครับ เอา move ได้แล้ว move นะผมกูช้านี่ไปนะครับเนี่ย แล้วผมก็จะจับที่มุมนี้นะฮะเรามาวางที่มุมนี้นะครับมันเป็น 2D กับ 3D มาจอยกันนะฮะโอเคลบทิ้งนะครับไม่มีอะไรนี่ลบทิ้ง <coughs> extrude นะฮะ extrude ทีนี้ผมจะต้องเอา extrude เจาะรู beam ด้วยนะฮะผมจะ extrude เพจนี้ก่อนนะสองครั้งเอาในเพจที่9มิล enter extrude ตัวเนี้ย200นะฮะให้มันยาวไปก่อนครับ แล้วเรามาดู top view นะครับว่าตัวเนี้ยตัวที่ของ extrude มันอยู่ center หรือเปล่านะครับเปลี่ยนสีจะเห็นชัดๆนะ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยผมต้องเอาไว้ด้านในแล้วอยู่ใน beam นะฮะปีก beam นะครับ ผมจะเช็คบรรทัดก่อนครับว่าจากขอบนี้มาหาไส้ beam เนี่ยเท่าไหร่นะบอก63นะครับ move มา63ไม่งงนะฮะ โอเคไอ้เส้นสีแดงรูเนี่ยนะนี่คือรูครับเนี่ยครับ ที่ผมจะเจาะนะ copy ไป2ชุดนะฮะ copy เอาเลยไปนิดนึงเห็นไหมฮะ subtract เจาะรูนะเอา beam ก่อนครับ subtract เอาชุดหลังออกนะฮะตัด beam เห็นไหมมีรูแล้วเอาเพจนะฮะ subtract เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมได้แล้วฮะได้ ตัวหูช้างที่ยึดแล้วครับ โอเคด้านหน้า บอกว่า จริงๆแล้วตัวนี้ต้องมีแกปนะดังนั้นเวลาประกอบ ก็จะไม่ได้งานประกอบจะไม่ได้นะตอนติดตั้งนะครับ ต้องให้แกปประมาณสัก5มิลนะครับ ก็5มิลออกมาผมเส้นล่างครับเส้นล่างแล้วผมก็ตัดบีมตัวนี้ครับให้มันออกมา หายไป5มิลนะแล้วผมลบเส้นล่างทิ้งไป แล้วก็ไอตัวชิ้นงานที่ผมตัดเนี่ยลบทิ้งด้วยนะครับที่มันก็จะเป็นแกปเห็นไหม ก็จะมีแกป5มิลนะฮะ เพื่อจะได้ประกอบงานง่ายนะครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะเห็นไหมฮะฝั่งนี้ ถ้าโปรแกรม อย่างเช่นไอ้พวก Tekla หรือว่าโปรแกรม Structure มันจะง่ายครับเขาจะ copy joint เลยนะครับไม่ต้องเขียนแต่ของเราเราจะใช้โปรแกรมที่เรามีนะฮะที่บริษัทเรามีหรือว่าโปรแกรมที่หาง่ายนะฮะใช้เป็นประโยชน์นะครับ ผมจะตัด beam นะฮะเนี่ย ผมตัดนี่เลยครับอย่าไปหวงมันนะครับว่าชิ้นนี้จะเท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่ต้องหวงฮะ แล้ว mirror นะฮะ MI ครับชุดนี้นะแล้วก็เส้นล่างที่ผมลากขึ้นมาเนี่ยครับเพราะไม่เท่ากันเพราะไม่ได้ center เพราะว่าผมตัดในหัวนี้ไป5 มิลใช่ไหมฮะ ไอ้ฝั่งนี้ผมไม่ได้ตัดผมก็เลยต้องลากเส้นมาใหม่ใช่ไหมครับเพื่อจะเอา center นะแล้วผมก็เลือก ดึงลงมาปั๊บเห็นไหมแล้วก็ union เห็นไหมครับคำสั่งมีไม่กี่คำสั่งเห็นไหมครับว่า ตัดตัดต่อต่อเชื่อมต่ออยู่นะฮะครับ เนี่ยได้นะฮะสองชุดนะครับสองฝั่งเลยนะเนี่ย ช้างนะครับ อ้าวแล้วฝั่งนี้ล่ะทำยังไงโอเคฮะพอได้ต้นเสาต้นแล้วเห็นไหมผมไม่ได้ ผมเขียนเส้นน้อยมากใช่ไหมครับ เสาห่างกันเท่าไหร่เสาห่างกันที่2500 2 เมตร 50นะครับผมก็ mirror นะฮะ เสาตัวเนี้ยชุดเนี้ยฮะมาฝั่งนี้เห็นไหมครับ ถ้าหากว่า copy นะฮะถ้าใช้คำสั่ง copy เนี่ย ไอตัวเพจนะฮะที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ อันนี้คือเทคนิคความสวยงามนะครับเวลาเรามองไปฮะจากด้านนอกนะครับเวลามองชิ้นงานเข้าไปเนี่ยเราจะไม่เห็นเพจแต่เราจะไม่เห็นต่อยต่อจะเห็นแต่หัวน็อตนะครับ ผมก็เลยจะเอาเพจเนี่ยหัวช้างเนี่ยหลบไว้ด้านในฮะถ้าเกิดผม copy 2ชุดเนี่ยออกไป2เมตร 50เนี่ย ไอ้เพจอยู่ฝั่งไอ้เพจฝั่งนี้ครับมันก็จะมาโผล่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เนี่ย เพราะมัน copy ชุดนี้มาผมใช้วิธี mirror นะฮะ มันใช้กระจกครับส่องกลับด้านนะครับ โอเค อย่างนี้ได้ทำไงต่อนะครับโอเค top view นะผมเป็น top view ครับเอาคานสีขาวเนี่ยครับ ผมจะ rotate คานสีขาวนี้นะฮะผมเส้นเส้นล่างลาย เห็นไหมครับผมต้องใช้เส้นล่างตลอดนะครับ แล้วก็ center ที่ กลางเสานี้ครับบอก C ก่อนนะ C copy enter แล้วก็90องศา ไปดูซิมายังมาแล้วนะครับ ก็ลบเส้นล่างไปก่อน เห็นไหมครับ ตอนนี้มันมีรูอยู่แล้วที่ผม copy ตัว beam นี้มานะฮะ มันมีรูแต่ว่าผมไม่ได้เอาเพจมาผมจะเขียนเพจชุดนี้ใหม่นะฮะนี่ปล่อยให้มันเลยไปก่อนนะครับFL นะ ตรงนี้นะฮะ ผมว่า เส้นมาครับ offset 40นะครับ ตอนนี้นะฮะ เก่าครับ ลบก่อน polyline นะครับลากไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 ยังไม่ต้องงงนะครับ โค้ดนะฮะ แล้วก็เขียน กลมทับไปนะครับ แล้วก็ move นะฮะจะเห็นว่าผมเขียนตัวนี้เสร็จแล้วนะจุดนี้ เห็นไหมครับ move ไป move จากหัว beam นี้นะฮะไปไว้หัว beam นี้นะครับ นะครับ extrude นะฮะ xt แล้วก็ extrude 9 มิลครับดูด้วยนะเพราะรู beam มันเจาะไปแล้วนะ9แล้วก็ subtract ตรงนี้เลยนะพวก extrude ไปแล้วเมื่อกี้นะ subtract เลยอย่างงงนะ subtract ไปเลย เห็นไหมครับ ลองสีเหลืองสิ ลองเฉดๆนะฮะ เห็นไหมมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับมันอยู่นี่อยู่เราไป top view นะฮะ เพื่อไปปรับให้มันเข้ากับ center นะ ผมจะเอาเพจไว้ด้านในนะครับ DI ครับคลิกมาคลิกนี่72นะครับ เห็นไหมครับผมจะไม่ใช้การ move ตัวชิ้นงานจากมุมมันไปหามุมเนี่ยฮะผมจะจับด้านนอกอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเทคนิคนะ72นะครับ นี่เส้นมันซ้อนกันอยู่ครับไม่เป็นไร เมื่อกี้ผม ถ้าอย่างนี้ไม่แข็งแรงนะฮะใช่ไหมครับ เพจเวลามันมีการสั่นไหวนะฮะ มันไม่แข็งแรงนะครับผมที่ต้องมีตัว เพจ อยู่ด้านในนี้ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่อย่างงงนะผมจะ top view นะครับ ที่ผลตอนนี้ polyline นะครับ ใส่ลิฟต์เข้าไปนะครับตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บ C ได้ฮะ extrude 9 มิล ใส่9 enter เพื่อเราเห็นได้ชัดนะใส่สีนะเราไปดูภาพด้านข้างเนาะโอเค ตอนนี้มาอยู่ด้านบนนะ9มิลผมนะฮะ DI นะครับ นี่มาหาที่ขอบเพจนี้ครับสไลด์ Y ที่331นะครับผมมา move 331เห็นไหมครับแล้วก็ mirror mirror ข้างล่างนะฮะ mirror ฝั่งนี้ด้วย mirror center นี้ มาฝั่งนี้เห็นไหมจะเป็น นะครับ ใส่ซิปเนอร์ใส่ลิฟต์ไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ทำยังไงครับลบเส้นล่างนี้นะฮะ top view เหมือนเดิมครับเขียนเส้นนะครับ เขียนเส้นล่างเพื่อจะหาจุดตัดนะครับเพื่อเอา center ของสองเสานี้นะฮะ แล้วก็สไลด์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เดี๋ยวแบบได้เลยฮะอย่างนี้ก็ได้ครับ mirror ครับ อะไรบ้างที่จะเอาไปนะอะไรพวกนี้นะครับ สองชิ้นมันเป็นอะไรเบิ้ลกันอยู่นะฮะครอบนี้นะแล้วก็หูช้างด้วยนะครับ แล้วก็ตัว B ไปเลยนะฮะเดอเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ2ชุดแล้วนะครับ แล้วก็ union นะครับ แล้วฝั่งนี้ทำยังไง <laughs> เอาฝั่งนี้นะครับ ผมบอกเลยเอาใหม่สไลด์นะครับ ทั้งเสาเลยฮะลบทั้งเสาไปเลยฮะ เนี่ย ลบไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะ mirror ชุดที่มันเสร็จแล้วนะ นะครับ แล้วผมก็มา union ตัดตัดต่อต่อตัดตัดต่อต่อนะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ เห็นไหมครับ ได้เสาเลยเนาะ เอาอีกชั้นไหมหน่อยสองชั้นดีกว่าดูที่ทำยังไง สองชั้น Copy ขึ้นไปเลยครับ Copy ถ้าเหมือนกันเอาตัวเล็กเท่ากันอันนี้เราทดสอบนะครับทดลองว่า อีก2เมตร 2250มันมีแต่ชั้นที่ลอยขึ้นไปใช่ไหมครับ เสาทำยังไง เสาจะยืด จริง Copy ก็ได้นะ เสา Copy แต่ผมจะใช้ Mirror เหมือนเดิมครับ Mirror ปลายนี้ถึงปลายนู่นใช่ไหมครับ แล้วผมก็ตัดนะฮะ แล้วก็ผมก็ ตัดตัวปลายนี้ ที่หัวบีมนี้นะฮะปั๊บ แล้วก็ลบทิ้ง เห็นไหมครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อนะฮะ union อีกเหมือนเดิม เสาใครเสามันนะครับ เห็นไหมครับ ได้ละโครงสร้างเล็กๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่อุปกรณ์จนใส่พื้นนะฮะจนใส่พื้นอะไรประมาณจนแบบจนครบนะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไว้แค่นี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต่อเนื่องวัน ไม่รู้พรุ่งนี้จะว่างหรือเปล่านะหากว่าผมว่างผมจะมา ต่อคลิป ทำต่อให้มันจบไปฮะ นี่เข้าใจไหมครับ ลองดูนะฮะคร่าวๆนะครับ ก็การขึ้นรูปนะโครงสร้าง ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าคำสั่งมันไม่มีอะไรเลยนะ ไอตัว AutoCAD นี่มันเปิดกว้างมากนะฮะมันจริงๆ แค่คนเข้าใจมันนะฮะแค่คนใช้เนี่ยเข้าใจว่ามัน ต้องมีอะไรบ้างนะฮะจริงๆมีไม่กี่คำสั่งเห็นไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะน้องๆที่ว่าเริ่มทำใหม่จะงงเรื่องวิวกันเป็นหลักนะครับวิวไอ้หน้าหลัง จะเขียนด้านหน้าแล้วทำไมมันด้านหลังเป็นยังไงอะไรเนี่ย จะเป็นงงนะไอ้รูปด้านนะฮะวิวคือรูปด้านครับ น้องจะเขียนด้านบนน้องก็เอาด้านบนนะจะเขียนอะไรทำเสาแทงลงไปหรือจะ copy เนี่ย copy คานนี่มาอะไรเงี้ยฮะ เนี่ย ก็มาทำด้านบนนะเพราะว่ามันทำด้านข้างมันลำบาก ถ้าทำด้านข้างมันจะบังอย่างเงี้ยมันจะ copy ไปยากนะฮะ ถ้าทำด้านข้างอ่ะ เนี่ยมันจะ copy ชุดเนี้ยแต่ยากนะครับ บางทีเราทำด้านบนมันจะสะดวกกว่านะ หรือว่าถ้าเข้าใจว่าจะ copy ด้านข้างนี้ เราก็มาทำด้านข้างก็ได้ ถ้าเราเข้าใจนะฮะถ้าเกิดความเข้าใจแล้วนะครับ <coughs> นี่ก็จะอธิบายให้น้องดูนะครับว่าเนี่ยมันประมาณนี้ฮะการใช้งานจริงๆก็ประมาณนี้นะฮะ มันไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ที่เห็นโชว์รูปมันสวยเลยเนี่ยคือทุกคนผมเข้าใจว่าทำเสร็จแล้วก็อยากให้มันออกมาสวยนะฮะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ย ถึงเราจะทำใช้เวลาทำมันออกมาสวยเนี่ยการใช้งานจริงมันไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไอ้พวกภาพ ISO เนี่ย ผมว่าแค่ใช้แค่แผ่นเดียวนะฮะแต่ว่าไอ้ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกรายละเอียด detail พวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าจะตัด detail พวกนี้นะฮะเนี่ย detail เนี่ยจะตัดออกมายังไงนะฮะผมจะไม่ได้อธิบายครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละฮะไอ้ขึ้นรูปมันขึ้นได้อยู่แล้วนะแต่ว่าจะเอาไปใช้งานเนี่ยถึงบอกว่าเอาไปใช้งานเนี่ยจะใช้เอาไปใช้งานยังไงนะฮะแต่ละคนก็ยังแบบอีกเยอะนะที่ไม่เข้าใจ พอขึ้นรูปได้นะเอาโอเคฮะสวยงามนะครับ แต่ว่าตอนใช้งานล่ะ คุณจะไปสื่อสารกับช่างได้ไหมว่าที่คุณทำไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันวันหลังนะฮะ โอเคงั้น จบแค่นี้นะครับ